ยามทุกข์ภาย ชาวไทยเห็นหัว ยิ่งกว่าดวงชีวิต แม้เคยคิดยามยีใต้ฝ่าธุลี ขอพลีชีพแทน ขอบคุณจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับเสียงปรบมือ โอ้โห ตื่นเต้นจังเลย ขอทักทายหน่อยนะจ๊ะ ชลบุรีจ้า ไม่ดังเลย ขออีกทีหนึ่ง ชลบุรีจ้า ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลย พ่อพ่อแม่แม่จ๋า หนูต้นข้าวสุปรียานะคะดีใจ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะที่ได้มาร่วมงานนะคะ งานดวลเพลงลูกทุ่งสัญจรนะคะ วันนี้ คนเยอะมากเลยก็จะเกรงๆหน่อยนะคะ ก็ พูดอะไรกันดีล่ะคะเนี่ย ชวนหนูคุยหน่อย หนูจะบอกว่า หนูจะบอกว่า เด็กบ้านนอก เมืองกาญนะคะจากเมืองกาญ เด็กบ้านนอก นักร้องเปิดหมวกนะคะ มีโอกาสให้พ่อแม่ แฟนเพลงได้รู้จักนะคะทุกวันนี้ ก็เพราะ รายการดวลเพลงชิงทุนเสียงปรบมือดังๆให้หน่อยจ้า ขอบคุณมากเลยถ้าไม่มีรายการดวลเพลงชิงทุนนะคะหนูก็คงไม่มีวันนี้แน่นอนนะคะ คงไม่เป็นต้นข้าวสุปรียาที่ทำให้พ่อแม่เนี่ยได้รู้จัก ทุกวันนี้นะคะ และที่สำคัญเลยขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนเลยนะคะคิดถึงมากเลยอยู่ด้านนู้น แล้วก็ด้านหลังนะคะคิดถึงบรรยากาศเสียงปรบมือให้พี่ทีมงานหน่อยได้ไหมจ๊ะ พี่ๆดูแลดีมากเลยคิดถึงบรรยากาศมากและที่สำคัญที่สุดเสียงปรบมือดังๆให้พี่ๆศิลปินทุกท่านเลยจ้า ก็ไปขอถ่ายรูปมาครบแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าแม่ต้องอิจฉาหนูนะหนูไปได้เจอใกล้ชิดมาแล้ว สวยงามมากแบบสวยหล่อทุกคนเลยนะคะหนูก็ไปขอถ่ายรูปเข้ามาครบแล้วค่ะเดี๋ยวเอาไปลงให้ดูนะคะ ก็ขออนุญาตฝากเพลงเพราะๆอีกสักสองบทเพลงจ้า เชิญเลยค่ะ ด้านหลังตรงนู้นเห็นหนูไหมจ๊ะโบกมือโบกไม้กันได้นะจ๊ะด้านหลังนู่น ขอบพระคุณมากเลย สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออา แทบบาทยาโม ที่ล้านเติบโต เพราะพรแม่ยา ลูกทิ้งแผ่นดิน ถิ่นอีสานจากมิตรวงวานบ้านป่า เพื่อก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน ขอบคุณค่ะ เพราะความอยากดังอยากดีของลูกเหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไป เพราะคำยามหมิ่น บัดนี้ลานากราบย่าแล้วความหวังเพลิดเพลินมีสิ้นซบหน้าจูบดินเมือง ยาจน คุณย่า โม เหมือนดังร่มพอพนา คุ้มครองปกป้องโคราชมีอำนาจเหนือใจทุกคน เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมือง รุ่งเรืองสตรี วีรชนใครไหวใครบนได้ ดังอธิษฐาน สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออา แทบบาทยาโม แต่เล็กจนโต เป็นยาตระหง่า ขอบคุณค่ะ จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะ ขอทนไป บ่อยาก อยู่อีสาน เป็นหลานยาโม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณค่ะน้องน้ำหอม ขอบคุณค่ะโอ้ตัวเล็กจังเลย สองมือกราบลงที่ตรงหน้า แทบบาทยาโม แต่เล็กจนโต เห็นยา จนลา ขอบคุณค่ะ จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัน อยู่อีสาน เป็นหลานยาโม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า ขอขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะคะโอ้โหมีปีกด้วยเหรอคะเนี่ยวันนี้ ขอบคุณค่ะ ปีกมาเลยค่ะเดี๋ยวหนูจะได้บินเลยนะคะ หนูบินโชว์ดีไหมคะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตรับรางวัลสักนิดหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้พ่อแม่จ๋าอย่าเบียดกันนะจ๊ะเดี๋ยวล้ม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหักเดี๋ยวหักนะคะ โอ้ว่าพ่อแม่หนูอ้วนเหรอคะเนี่ย ค่อยๆมานะจ๊ะทีละคนนะจ๊ะเดี๋ยวล้มนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ โอ้โห ใครที่ยังเข้าไม่ถึงเนี่ยเดี๋ยวหนูเลิกไปมอบให้หนูด้านข้างก็ได้นะคะที่รถตู้ ขอบคุณค่ะถ้าเข้าไม่ถึงนะจ๊ะยินดีมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ หนูขออนุญาตนะจ๊ะเดี๋ยวหนูเดี๋ยวมันจะกินเวลานะคะกินเวลาพี่ๆศิลปินคนอื่น คิดถึงพี่แฟรงค์มากเลยหนูอะไม่ไม่ได้เจอพี่แฟรงค์นานมากนะคะเมื่อกี้ เสียงปรบมือให้พี่แฟรงค์หน่อยได้ไหมจ๊ะ โอ้โห สวัสดีค่ะพี่ชายสุดหล่อที่สุดในโลกนะคะไม่ได้เจอพี่แฟรงค์นานมากคิดถึงที่สุดเลยนะคะพี่แฟรงค์หล่อปะคะ ครูนิว ครูนิวกับพี่แฟรงค์ใครหล่อกันคะ ครูนิว หนูว่าไม่จริงหรอกพี่แฟรงค์ ไม่จริงพี่แฟรงค์หล่อที่สุดหนูว่าไม่จริงค่ะพี่แฟรงค์พี่แฟรงค์เชื่อหนูพี่แฟรงค์หล่อที่สุดแล้วครูนิวสู้พี่แฟรงค์ไม่ได้ค่ะ พี่แฟรงค์จ๋าหนูขออนุญาตนะคะขออนุญาตเด็กน้อยบ้านนอก อย่างหนูนะคะมีโอกาสได้มารายการดวลเพลงชิงทุนนะคะได้มาเจอพี่แฟรงค์เจอพี่ๆทีมงานที่น่ารักทุกคนนะคะแล้วก็ช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะจนหนูวันนี้ มีคนรู้จักเยอะไปหมดเลยค่ะพี่แฟรงค์พ่อแม่แม่วันนี้หนูขออนุญาตขอบพระคุณพี่แฟรงค์นะคะแล้วก็ฝากไปถึงพี่ๆทีมงานทุกคนเลยนะคะเสียงปรบมือให้ดวลเพลงชิงทุนหน่อยจ้า พี่ๆทีมงานที่น่ารักทุกคนนะคะ
ขอบคุณต้นข้าวเช่นกันครับที่ทำให้เอ่อเรามีนักร้องเพราะเพราะ อะไรจ้าอะไรจ้า อะไรของใคร อ๋อ แล้วมองหน้าผมทำไม ผมก็ตกใจนึกว่าเป็นของฉันซะแล้ว อะไรจ้า เอาเอาเว้ยมีค่ากับแก้มเว้ย <laughs>
ขอบคุณค่ะ
อ่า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  ขอบคุณมากครับขอบพระคุณมากครับเฮ้ยมีค่ากับแก้มแล้วเว้ย
กับแก้มอะไรคะพี่แฟรงค์ ขอบคุณค่ะ
โอ้มีมงกุฎใส่แล้ววันนี้จริงจริงขอบคุณขอบคุณทุกท่านนะที่ให้การสนับสนุนต้นข้าวเอ่อ จากเด็กน้อยคนหนึ่งเนาะที่ร้องเพลงเปิดหมวกวันนี้เขาเป็นขวัญใจของทุกคนแล้ว เออทีละคนทีละคน มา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 
ค่ะ
โอ้ปลื้มใจจริงๆเลยนะเนี่ย
ค่ะ
เอาล่ะเพลงสุดท้ายอำลาพ่อแม่พี่น้องชาวชลบุรีสำหรับน้องต้นข้าวใช่ไหม ใช่ไหมสุดท้ายแล้วเหรอ
ค่ะ สุดท้ายแล้วสามบทเพลงค่ะวันนี้
สุดท้ายแล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีส่วนร่วมกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
น้องต้นข้าวจ้า
ขออนุญาตฝากบทเพลงสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะคะเพื่อขอบคุณแฟนคลับทุกคนพ่อแม่ทุกท่านนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณแฟนเพลงค่ะ โบกมือโบกไม้เปิดแฟลชให้กันได้นะคะ เพื่อเป็นการเข้าร่วมงานเนาะ ช่วยร้องด้วยนะจ๊ะ ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไปอุ่นการุณ จากแฟนเพลง หนู แสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ รอยยิ้ม หลั่งไหล หนู ขอ ฝากน้ำต้นข้าวไว้โปรดเป็นแรงใจ อย่างนี้เรื่อยไป โบกมือหน่อยจ้า ขอบพระคุณมากเลยสำหรับแฟลชนะคะแล้วก็ โบกมือโบกไม้ ขออยู่ คู่ แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดัง กว่าใคร ขอบคุณค่ะ เพราะคุณผู้ ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจ ให้หนูดังมา องเทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ป้าแจงเขาเรียกป้าแจ ขอบคุณค่ะ ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดัง กว่าใครใคร เพราะคุณผู้ ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้หนูดังมา ขอบคุณค่ะ ขอ เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอบคุณค่ะ ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะ พ่อแม่ด้านหลังที่ยังเข้าไม่ถึงเจอกันที่รถตู้ได้นะคะ
ต้นข้าว สุปรียา
ค่ะ
เพชรคทาวุฒิและแอมชนทิชา
ขอบคุณค่ะ
เชิญจ้า เฮ้ยไปไหนเล่า
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อนสิ
ก็พี่แฟงบอกเชิญจ้าหนูก็นึกว่าให้หนูกลับบ้านซะแล้วนะคะ
เชิญจ้าเชิญจ้าคือเชิญน้อง เออ
ขอบคุณค่ะ
อะไรหลุดเก็บบทนะอันไหนหล่นเก็บบทนะอ่าอะไรหล่นพี่แป๊กเอาหมดนะ
อ๋อไม่มีแล้ว ขอโทษค่ะ
อะไรต้นข้าวไปเอาเอาเอาเงินก่อนไปเอาเงินก่อนเออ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 
ขอโทษ ขอบคุณค่ะ
เออเอาพวงมาลัยก่อนเออ
เนี่ยพี่แบงค์ต้องให้ต้องให้น้องแบ่งน้องแอมด้วยนะ
จ๋า อะไรนะ
แบ่งน้องแอมกับน้องเพชรด้วย
น้องแอมแหม คุณก็มีคนละหนึ่งถุงดำแล้ว
ถุงดำ
คุณจะไปแย่งน้องน้องมันเพิ่งเกิดในวงการเออคุณได้ไปเท่าไหร่แล้ว
โอ้โห
ชีวิตศิลปินเนี่ยเออ แม่อ่าอ่า เอาเชิญน้องเชิญน้องกลับมาก่อนเนาะเชิญน้องกลับมาก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างรถตู้เนาะโอ้เออเออหยิบของแม่หน่อยหยิบของแม่หน่อยเร็วหยิบของแม่หน่อยเร็วเออ คุยกับพี่เพชรก่อนพี่เพชร
ครับจ๋า
เออเดี๋ยวมีอะไรให้ติดตามกันทางช่องวันบ้างไหม
อ๋อครับตอนนี้ก็มีครับมี มีอะไรครับพี่แบงค์
มีละครไหมมีอะไรยังไงเออ
มีละครมีครับตอนนี้ก็มีงานเรื่อยๆครับแล้วก็มีละครครับที่
อ่า
กำลังจ่อแล้วตอนนี้ครับ
อ่าจอเอามีชื่อเรื่องไหม
มีครับ
ชื่อว่า
พลอยน้ำเพชรครับ
พลอยน้ำเพชรนะติดตามมาได้เร็วๆนี้
ใช่เลย ติดตามกันได้ในช่องวัน
ทางช่องวันสามสิบเอ็ดต่อเลย
จริงๆทุกๆคนเปิดดวลเพลงชิงทุนอยู่แล้วก็เปิดยาวๆไปเลยเปิดทั้งเปิดทั้งวัน
อ่า เปิดต่อกันไปเลย อ่า
ค่าไฟเดี๋ยวค่อย
ดีดีดีเปิดทั้งวันเลยเป็นไงตอนนี้เรียนหนักไหม
ก็ พอสมควรค่ะ แต่ว่าตอนนี้ปิดเทอมแล้วใช่
ปิดเทอมแล้วเอ่ออัปเดตผลงานได้ที่ไหนอะไรยังไงคะ
ใช่ค่ะ ผลงานล่าสุดตอนนี้ก็จะเป็นเพลงตั้งสติค่ะ
ขอบคุณครับพ่อ
ที่ทำในอัลบั้มปลายปากกาตามคนบ้านนอกค่ะ
มีกี่คนนะ
มีแม่นางสิริพรค่ะ แล้วก็พี่เวียงนฤมลพี่ปลายกระดกพรแล้วก็น้องแอมชนิชาค่ะ
อ่าสี่สาว
ใช่แล้วก็ล่าสุดค่ะ ล่าสุดเลยเพิ่งไปใส่เสียงเพลงใหม่มาเร็วๆนี้ก็จะเจอกับซิงเกิลใหม่ค่ะ
อ่าซิงเกิลใหม่รอเร็วๆนี้บอกชื่อได้หรือยัง
อ่าเอิญเธอว่าความหักค่ะ
เอิ้นเธอว่าความฮักรอฟังกันเร็วๆนี้ปรบมือได้จ้า นี่ขอขอบอกอย่างหนึ่งนะ ว่าไอ้ปีกเนี้ยมันบินไม่ได้จริงนะ <laughs> อย่าดึงลงไปนะจ๋า ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
โอ้โห
ครับ เอฟ ซี น้องเพชรครับขอบคุณมากครับครับ เอฟ ซี น้องเพชรครับขอบคุณมากครับ
นี่ไงพี่แฟงเพิ่งถามอยู่ข้างหลังเองว่าแหวนมันมีกี่
ครับขอบคุณครับ
แหวนมันมีกี่ใบ เดี๋ยวพี่พี่แฟงเอาไปแกะเองแล้วกันครับ
เออ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ครับ
เอาล่ะขอบคุณมากๆสำหรับความอบอุ่นในวันนี้นะฮะผมขอเสียงปรบมือให้กับเพชรคฑาวุธแอมชนทิชาและ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับครับจ๋า ขอบคุณครับขอบคุณมากครับแม่
น้องต้นข้าวสุปรียาจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบาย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  แม่จ๋าเก็บไว้คล้องคอปีหน้า
เฮ้ยเก็บไว้ตั้งปีเลยอ่ะเออ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆทุกคนฮะความ
บ๊ายบายจ้าขอบคุณครับ
สุขยังไม่หมดแค่นี้นะฮะที่เราจะมอบให้กับบรรดาชาวชลบุรีในวันนี้ฮะเพราะคิวต่อไปนี้ ถ่ายรูปเหรอถ่ายรูปร่วมกันอ่ะมาถ่ายรูปด้วยกันหน่อยเร็วมาถ่ายรูปด้วยกันหน่อยเร็ว มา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  หันหน้าไปทางนู้น